หญิงสาวจึงเลือกมองผ่านไปใบหน้างดงามพริ้มเพราฉายแววเคร่งเครียดขณะทูลตอบกราบทูลไทเฮาคนของหม่อมฉันได้ต่อสู้กับคนร้ายซึ่งหน้าทำให้แน่ใจว่าเป็นนักโทษที่แหกคุกของศาลยุติธรรมออกมาเมื่อห้าวันก่อนไม่ผิดแน่แต่คนร้ายเจ้าเล่ห์เกินไปมันจับอันกูกูเป็นตัวประกันแล้วหนีหายไปที่ภูเขาด้านหลังของอารามเป่าหวาขณะนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยประตูหกบานทุกคนกำลังตามจับตัวอยู่เพคะ นี่นี่มันเป็นไปได้อย่างไรเหตุใดเพราะเหตุใดสีหน้าของหยวนเต๋อต้าซือซีดเผือดเขาพยายามลุกแต่กลับยืนไม่ขึ้น จังหวะนี้เองกวนจือผู้เป็นหนึ่งในเจ็ดกวนแห่งอารามเป่าหวาและเป็นศิษย์ที่อาวุโสมากที่สุดก็ลุกขึ้นมาจากเบาะกลมเขาไม่ได้เข้ามาประคองเจ้าอาวาสแต่กลับหันไปโต้เถียงกับมู่ไคเวยเป็นไปไม่ได้ท่านโกหกท่านแต่งเรื่องขึ้นเอง มู่ไคเวยไม่โกรธซ้ำยังยิ้มมือข้างหนึ่งของนางกุมมีดพกที่ข้างเอวพลางเอียงหน้ามองนักบวชย่อมไม่มุสาข้ามีใช่นักบวชจึงต้องพูดปดบ้างหวังว่าพระท่านคงไม่ลงทันมากจนเกินไปแต่สำหรับพระอาจารย์ท่านนี้อืมตำแหน่งที่นั่งของท่านเป็นลำดับที่สามของเจ็ดกวนแห่งอารามเป่าหวาแสดงว่าท่านน่าจะเป็นอาจารย์สามกวนจือไม่ทราบว่าอาจารย์กวนจือทราบได้อย่างไรว่าข้าแต่งเรื่องขึ้นเอง ก่อนหน้านี้นางพูดเป็นจริงเป็นจังแต่ต่อมากลับยอมรับว่าโกหกได้อย่างน่าชื่นตาบานทว่ายังไม่ทันที่ทุกคนจะดึงสติกลับคืนมาได้ก็ได้ยินมู่ไคเวยพูดเสียงชัดเจนว่าหรือที่อาจารย์กวนจือมั่นใจเป็นเพราะนักโทษแหกคุกคนนั้นถูกท่านสังหารไปนานแล้วแม้แต่ศพก็กลบฝังเรียบร้อยท่านเลยจับโกหกข้าได้อย่างซึ่งหน้า เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรกวนจือตวาดเสียงเกรี้ยวเส้นเลือดบนหน้าผากปูดโปนเหลวไหลมู่ไคเวยเลิกคิ้วและยิ้มอย่างเย็นชาเมื่อคืนนี้ช่วงกลางดึกภูเขาด้านหลังของอารามเป่าหวาไม่ได้สงบเงียบเพราะมีรถสามล้อถูกลอกเข็นจากอารามไปที่ภูเขาด้านหลังบนรถมีศพสามศพการจะฝังศพทั้งสามให้เรียบร้อยคงต้องใช้แรงมากใช่หรือไม่เสียดายที่อาจารย์กวนจือเข้าใจว่าตัวเองฝังศพเรียบร้อยโดยไม่รู้เลยว่าหน่วยประตูหกบานคอยสะกดรอยท่านอยู่เป็นเวลาหลายวันแล้วในที่สุดก็เห็นบุปผาเช่นท่านโผล่ออกมาจนได้ สีหน้าของพวกไทเฮาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแต่ใบหน้าที่ได้รับการบำรุงดูแลจนเดาอายุไม่ออกของกวนจือกลับประเดี๋ยวดำประเดี๋ยวขาวมากยิ่งกว่า หยวนเต๋อต้าซือลุกขึ้นยืนด้วยเนื้อตัวสั่นเทิ้มเขาถามเสียงแหบแห้งกวนจือกวนเจินกับกวนเจี้ยเล่าเหตุใดจึงไม่เห็นศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองของเจ้าข้าไม่เห็นเงาของพวกเขาสองคนตั้งแต่เช้าแล้วในวัดก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปที่ใดเจ้าบอกมาสิว่าพวกเขาไปที่ใด ดวงตาของกวนจือรีลงเล็กน้อยเขาเม้มปากไม่ตอบคำ ชั่วขณะนั้นพระอาจารย์หนุ่มคนหนึ่งที่มีตัวอักษรกวนในชื่อเช่นกันผุดลุกขึ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงปลอบใจอาจารย์กวนชินรู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองอยู่ที่ใดกวนชินจะไปตามพวกเขามาให้เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าใครก็ห้ามไปที่ใดทั้งนั้น มู่ไคเวยพูดเสียงดุพร้อมกันนั้นอาวุธลับอย่างมีดบินก็ถูกเหวี่ยงออกจากมือของนางเสียงดังฟึบอ มีดบินเปล่งประกายวาววับปักลงตรงปลายเท้าที่กำลังจะก้าวออกจากห้องแสดงธรรมของกวนชินพอดี หญิงสาวกวาดตามองเหล่าภิกษุที่มีสมญานามว่ากวนแล้วสูดลมหายใจเข้าปอดลึก หยวนเต๋อต้าซือเมื่อคืนคนของข้าไปขุดหลุมที่ภูเขาด้านหลัง นอกจากจะพบตัวคนร้ายที่แหกคุกของศาลยุติธรรม อีกสองศพที่เหลือคือพระอาจารย์สองท่านของอารามนี้การจะนำศพบุรุษตัวโตโตสามคนไปฝังกลางหุบเขาโดยไม่ให้ท่านและนักบวชในสำนักรู้ ต้าซือคิดว่าลำพังอาจารย์กวนจื่อเพียงคนเดียวจะทำสำเร็จได้ง่ายๆหรือ ได้ยินมาถึงตรงนี้ขาทั้งสองข้างของหยวนเต๋อต้าซือพลันอ่อนยวบจนต้องทรุดลงไปนั่งอีกครั้ง พลางพูดเสียงงึมงำฟังไม่ได้ความ